เอาไม่ยอมอย่าอย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม โอเค
อันนี้อันนี้
ลูกค้าซื้อละลูกค้า
อันนี้หนูยอมดีกว่า
ลูกค้าซื้อละ
ใหญ่ขึ้นนะ
เออเป็นไงบ้างงานวันนี้เออ
ดีค่ะรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากคือเอาง่ายๆคือตอนแรกเซตของงานคือยิ่งใหญ่มากแล้วก็ดูมีความแฟชั่นเหมือนอยู่ fashion week เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่มีหลายมีหลายโซนให้เราได้ไปทำกิจกรรมมา
ใช่แต่เอาจริงๆเราไม่ค่อยได้ใส่แบบว่าสี colorful จัดเต็มขนาดนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนลุคดูทุกคนแล้วน่าจะชอบ
สีสันใช่ yeah
เริ่มหลงรักชื่นชอบกับสีสันเมื่อยังว่าอย่างบางอย่างเราก็แต่งตัวเป็นคนสีเรียบๆเนาะ
สีตลอด
อ๋อใช่
จริงเออไม่รู้หนูว่าน่าจะหลังจาก
เออนั่นสิ
จากนี้เหรอ
หลังจากเข้าวงการมาแล้วแล้วก็เปิดใจกับการแต่งตัวสีสีมากขึ้น
ใช่ใช่ เพราะว่าชุดจากอ่าวงเก่าของเรานะคะค่อนข้างเป็นสีรุ้ง
วงกับ
สี
ใช
โอเคโอเค่
สีเยอะจริง
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พออ๋อพอพอเหมือนออกจากวงแล้วเราเราเลยอยากแต่งแบบธรรมดาเป็นสีพื้นๆทั่วไป
อ่าใช่อาอาจจะเหมือนแต่งได้หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะใช่แต่จริงๆหนูกับเจนนี่ชอบใส่
เออ
Converse กันอยู่แล้วใส่กันแต่ว่าเราก็จะเป็นสี
เออ
ๆดำน้ำตาล
สีดำสีน้ำตาลค่ะสีที่เป็นออกแนว earth tone หรือสี beige เงี้ยค่ะใช่แต่พอได้ลองใส่สีที่มันฉูดฉาดมากขึ้นก็รู้สึกว่าก็ได้อีกลุคนึงเนาะได้อีกสไตล์หนึ่ง
เออเราก็เอาอยู่ไง
เอ๊ะ
เอ ออย่างวันนี้ก็มีสีใหม่ด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะสีใหม่สีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ของหนูเป็นสีชมพูอ่อนแล้วก็ที่มายูทำ
ใช่มายูที่ถือเป็นสีเทาค่ะใช่
จับจองแล้วยังเตรียมจับจองแล้วยัง
เตรียมแล้วคู่นั้น
แน่นอนหนูอยากได้เทาข้างหนึ่งชมพูข้างหนึ่งว่าจะซื้อแล้วเดี๋ยวหารกัน
ถ้าเบอร์เดียวกันก็คือซื้อ
อ๋อ แลกกัน
ใช่
แล้วก็แลกกันเลยเออ
โอ้ยเสียดาย
เดี๋ยวหารกัน
เออเออเป็นไงบ้างพอได้ลองใส่แล้วชอบไหมคะ
เฮ้ยมันใส่สบายหนูรู้สึกว่ามันใส่ได้ในทุกๆวันเลยค่ะ
ชอบค่ะ ใช่ มันเบามากค่ะแบบว่าหนูรู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบมันสบายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ถึงกับไม่ได้ใส่เลยแต่ว่ามันมันสบายมากไม่ไม่ปวดไม่เมื่อยด้วยเมื่อกี้เดินกันมาชั่วโมงกว่าๆก็รู้สึกว่ายังโอเคมาก
เห็นบอกว่ามันสามารถดีไซน์เองได้ด้วยเออ
ใช่คือตอนเนี้ยวันเนี้ยที่มาอยู่กับเจนนิสมาที่ลิโดใช่ไหมคะก็จะมีโซน
อ่าอ่า
ดี ไอ วาย ค่ะที่เขาว่าให้ทุกคน ดี ไอ วาย ได้ฟรีมีเขาเรียกอะไรใช้คำว่าอะไร
อะไรอ่าเครื่องประดับอ่า
มีเครื่องประดับมี stuff มีอะไรให้ทุกคนเลือกเยอะมาก
เออช่วงนี้
เออ
ใช่
เทรนด์การแต่งจุกกระจุกกระจิกมันมาแรง
ใช่พวกดี ไอ วาย มาแรงมาก
โดยปกติเราชอบไหมที่แบบว่ามีของที่มันเป็นแบบเฉพาะตัวสำหรับเราเป็นของเราโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอะไรที่มันมีชงมีชื่อแบบเราเราจะรู้สึกว่าคนอื่นขโมยเราไม่ได้
อ่ะ
เป็น The one and only มีชิ้นเดียวของเรา
ใช่ yes
เออได้ลองบ้างยังหรือว่าเดี๋ยวลอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาใส่สีอื่นเพิ่ม
เดี๋ยวเจนนี่จะไปตามแล้วแต่ว่ามายยูเมื่ออาทิตย์ก่อนได้ไปลองที่อ่า Converse Flagship Store ค่ะที่สยามเซ็นเตอร์มาใช่ได้ลอง ดี ไอ วาย รองเท้าตัวเองในอีกรุ่นหนึ่งก็รู้สึกว่าเลิศ
อ่า
เออ
อ่า แปลว่า
เลิศคุณพี่ด้านหน้าเขาแบบ
เลิศต้องซื้อตาม
อืม
คือแบบต้องซื้อตามแล้วนะ
ก็ได้
ลูกค้ารักแล้วนะเพราะว่างานขายนี่คือแบบแน่นเลย
ไม่อันนี้คือเป็นรีวิวจากการใช้งานจริง
อ่า
โอเค โอเค
คือเราสองคนเป็นผู้ใช้จริง
จริงค่ะ
ถูกค่ะ
แสดงว่ารองเท้า Converse สามารถแต่งแต่งตัวได้กับการแต่งตัวของแต่ทุกลุค
ได้ทุกลุ
ทุก
เลยปะ
คค่ะ
ลุคเอาเดี๋ยวนี้เขาเอาชุดราตรีมาใส่กับ Converse กันแล้วนะ
ถู เขาเรียกว่าแฟอึ้น
ประเทศ
เออศัพท์ใหม่ว่ะ
ค่ะ เป็นแฟอึ้นใหม่
เออแฟน
แฟอึ้น
yeah อ่ะ
อ่ะให้ฝาก
ฝากถึงงานที่ไหนก่อน
ฝากถึงงานนี้แฟนๆถ้า
อ่า
อ่ะ
สมมุติ
นี่นะคะก็ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะมีโซนให้ถ่ายรูปมากมาย แล้วก็มีโซนที่ที่ให้ ดี ไอ วาย รองเท้าของตัวเองด้วยค่ะ ก็อย่าลืมมาดูกันนะคะกับคอลเลกชัน ConverseRunstarTrainer ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งจะจัดที่หน้าลิโดนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง หนึ่ง สิงหาคมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูที่เขาเรียกอะไรโซนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสี เลือกสไตล์เป็นของตัวเอง การ ดี ไอ วาย แล้วก็การ matching look กับชุดอื่นๆด้วยค่ะ
อ่า yeah
อ่า โอเค
อ่ะคราวนี้อัปเดต part งานกันบ้างอ่ะอ่ะอ่ะเจนนิษฐ์ก่อนล่าสุดเดี๋ยวว่ามีไปแวบๆกันในรายการเออ
แวบแวบ
แวบๆแบบแบบเออ
แวบแวบ หนูอ่ะจะเรียกว่าแวบได้ยังไงในเมื่อ
ยังไง ไม่เห็น
ร้องไม่ร้องคำแรกเขาก็รู้หมดแล้วว่าเป็นหนู
รู้เลย
เออเป็นยังไงบ้างเล่าเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ไม่เรามี character ไง
ว้าวไม่ใคร
โอ้ยขับขี่ปลอดภัยค่ะ
ไปเจอกันใหม่
เออเออเออเป็นยังไงบ้างลูก
แปลว่าเขายังรอดอยู่
อ่าก็ก็เป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตดีค่ะเป็นครั้งแรกที่แบบเออตัดสินใจแบบไปเข้ารายการอะไรแบบนี้จริงๆแบบว่าไม่ไม่ค่อยชอบการแข่งขันเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยผ่านเข้าออดิชั่นไปแล้วรอบหนึ่งเขาก็อยากให้มาลองก็เลยไปลอง
อืม
ตอนแรกพอแบบว่าเราร้องไปปุ๊บแล้วคนแบบทายถูก
จริงจริงแบบตกใจมาก
ไม่ไม่ได้แปลกใจค่ะตอนนั้นแค่รู้สึกว่าร้องให้รอดก็พอแล้วแต่ว่า
เลย จริงเหรอ
คืออยากถามพี่เต้นมากว่าการใส่หน้ากากร้องเพลงแล้วเต้นมันเหนื่อย
เออ เออมันมัน
เออ
มากไหม
เออหนูรู้สึกว่าเออสิ่งที่หนูพลาดอย่างหนึ่งคือหนูเต้นไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าหนูว่าซ้อมแล้วใส่แมสแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยก็มันก็เต้นได้นี่แต่ปรากฏว่าพอไปใส่หน้ากากจริงอ่ะ
อืม
<laughs> คือมันเหนื่อยกว่าแมสแล้วมันหายใจไม่ออกก็เลยรู้สึกว่าต้อง balance ระหว่างทำยังไงให้ร้องจนจบเพลงให้ได้เพราะว่ามันเหนื่อยมากใช่
อืม
แต่
เราคิด
อ่ะ
ก็สนุกดี
ไหมว่าแปลว่าคิดตั้งแต่แรกแล้วว่า ถึงจะใส่หน้ากากคนก็จำ
คุณก็จำเสียง
อ๋อใช่ค่ะ
ได้ <laughs>
ไม่คือหนูหนูรู้สึกว่าเสียงหนูมันแหบอะแล้วแบบเออยังไงคนก็น่าจะจำได้อะเสียงค่อนข้าง
เออ
เจนนิสมี character ใน
ไม่
อ่าอ่าอ่า
เสียงค่ะรวมทั้งลายเต้นเขาด้วย คือตอนที่หนูดูสดหนูก็รู้สึกว่าเพื่อนฉันนี่
เออเออน้องมันจะมีความใกล้เคียง
หนูก็รู้เลย ใช่หนูก็รู้เลยว่า เอ้า เพื่อนฉันนี่อย่างนี้เลยค่ะ
คือแบบดู
ใช่
เดาออกตั้งแต่แรก
เดาออกเลยแต่ตก้ใจว่าเฮ้ยเพื่อนไม่แข่งด้วยเหรอ
โอ
อย่างเงี้ยค่ะอืม
เออเพราะว่า
แต่จริงๆเพื่อนต้องปิดเป็นความลับไง
อ๋อใช
ใช่แต่ว่าหนูก็ปล่อยปล่อยเบอร์ทั้งไม่ตอบไม่อะไรทั้งนั้น
่
ปล่อยเบอร์
ใช่
แต่จริงๆแข่งกับหลายๆคนแน่นอนการแข่งขันเนาะมันมันสูงเป็นไงว่ากดดันไหมคะณตอนนั้นที่เราต้องไปแข่งกับ
กดดันสุดๆค่ะรู้สึกว่าแบบนี่ไม่ฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยตลอดเวลาแต่ก็รู้สึกว่ามาแล้วก็ต้องทำให้มันจบเราต้องไปต่อให้ได้
เอ้ยแต่แบบเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูเองเป็นคนไม่ไม่ชอบการแข่งขัน
ใช่ใช่
เออ แต่อะไรที่มันเป็นการตัดสินใจว่าโอเคเราอยากที่จะไปทำ
ไม่ไม่ไม่ชอบแข่งขันแต่ชอบชนะค่ะแต่ว่าไม่
แย่งว่ะ
ไม่อยาก
เอออ๋อคืออยากชนะแต่แค่ไม่ชอบ
อ่ะไม่ถ้าชนะก็เป็นเรื่องดีไม่ชนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นการท้าทายให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไป
อืม อ่ะพอไปแข่งรายการนี้แล้ว
เออการออกจาก comfort zone
ใช่ค่ะแต่ ใช่แต่ว่าก็นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่ตอนอยู่ในวงมันก็จะมีพวกออดิชั่นมีอะไรให้เราแบบ
ตลอดเวล
เอาตัวเองเข้า
เรื่อยๆเนาะ
า
ไปแข่งตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้แค่เป็นเหมือนเป็นสนามใหญ่ขึ้นไปเจอคนข้างนอกมากขึ้น
ไหนๆเราเป็นตัวแทนที่เคยไปแข่งแล้วอยากรู้ว่าความสนุกสนานของรายการนี้เราจะอะไรที่เราเราเข้าไปอยู่แล้วเราเห็นบ้าง spoil ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
โอ้ยหนูแบบรู้สึกว่ารอบหลังๆมันน่าจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายทั้งผู้เข้าแข่งขันแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆให้เขาเรียกอะไรคนดูดูด้วยเพราะว่าแบบเอ้ยปิดหน้าทั้งกรรมการทั้งคนแข่งเลยเราแบบได้เห็นความสามารถแล้วก็ได้เห็นแบบว่าทัศนคติความคิดในการแข่งขันของเขาอย่างชัดเจนค่ะ
part นักร้องอ่ะ part นักร้องก็เป็นละธุรกิจ
ค่ะ
ยังไงดีฮะธุรกิจนี้
ตอนนี้
กินปลายากินิกุ
เออมันจะมันจะกินฟรีแล้ว
ตอนนี้มีลูกค้า
คือหนูบอก
ไง
ลูกค้า
ก่อนว่าหนูอ่ะไปกินไปอุดหนุน
เออ
บ่อย
ร้านเขาจนหนูได้บัตรทองนะคะคุณผู้ชมคือ
อุ้ย จริงปะเนี่ย
งงอ่ะเพราะว่าเข้าบ่อยกว่าเจ้าของร้าน
ไปเฝ้าร้านแทนเธอ
ใช่
เราเข้าไปเราจะไปจีบเจ้าของร้านไงเออ
เออ
เอ้ยเปล่าค่ะพาลูกค้าไปไม่ซ้ำหน้าด้วยทุกวันงงมาก
ไม่ใช่
เขาเป็นเซลล์ร้านเธอเปล่า
ใช่
ไม่แบบ feel แก๊งแก๊งเพื่อนเพื่อนพี่ๆในวงการเพลงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบเฮ้ยฉันเห็นแกไปจนฉันแบบหิวบ้างแล้วอยากพาไปให้พาไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็พาไปอุดหนุนร้านเพื่อน
เก่งมากมีพีอาร์ร้าน
หลายๆแก๊งอาทิตย์ละ อาทิตย์ละแปดวันอะไรเงี้ยค่ะ
จ่ายตังค์เขาด้วยนะเนี่ย
จ่ายตังค์ปะเนี่ยจ่ายตังค์มะ
ไม่เราแบบมีแค่หายไปสองวันใช่ไหมมายยูทักมาบ่นว่าอุ๊ยอยากกินอีกแล้วอะแต่ว่าเพิ่งกินไปทั้งอาทิตย์นะ
เออ
มันเหมือนมันจะ
แต่ว่า เสพติด
มันจะลงแดงอย่างเงี้ยเออใช่ค่ะแบบ
มันอร่อยขนาดมันอร่อยใช่ไหม
จริงชวนชวนตลอด
เขาจีบทุกวัน
เปิดรับหุ้นส่วนนะคะ
นี่ไงเออนี่ไง
สมัครเป็นหุ้นส่วนเลย
ไม่มีเงินค่ะ
เป็นไงบ้างได้อะไรจากแบบการลงทุนการลองทำธุรกิจตรงนี้บ้างลูก
พอรู้สึกว่าแบบเออเริ่มโตแล้วเริ่มอยากแบบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นแล้วก็อยากมีความมั่นคงทางการเงินก็เลยแบบเออลองเพราะว่าชอบกินเนื้อย่างมากๆอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันก็เลยโอเคลงทุนด้วยกันค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เครียดแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่ได้ทำร้านนี้ออกมากินป่ายากินิกุนะ
เชิญชวนนะคะทุกคนไปได้กินไปยากินิกุ
เออ
นี่บอกแล้วจะเป็น
เดี๋ยวนะ
มาสคอตร้านแล้วอะ
ร้านก่อนร้านเหรอ
คือพี่พี่อ่าเขาจะจ้างหนูทำ
เออ อ่า
jingle ร้านนะแบบโอ้เราทำ jingle ร้านกินปะกินปะยากินิกุ
มาว่ะงานขาย
อัปเดตงานเพลงของทั้งสองคนบ้างเมื่อไหร่ที่จะมีให้แฟนๆได้แบบติดตามบ้าง
อ๋อหนูก็อ่าเร็วๆนี้ค่ะกำลังจะได้ปล่อยซิงเกิลแรกค่ะในในฐานะศิลปินเดี่ยวก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมากแล้วก็ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์เก่งๆหลายคนค่ะก็อยากฝากทุกคนพี่ๆทุกคนนะคะรอรอฟังเพลงน้องมายยูด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้อีกทีหนึ่งกำลังจะได้เล่นละครเวที musical ค่ะชื่อเรื่องว่า Oh Sarah Where Are You ค่ะใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
อ่ะ
ทางหนูนะคะ
เราล่ะคะ
ก็อาจจะมีผลงานเพลงเล็กๆน้อยๆติดอ่าฝากติดตามได้นะคะแต่ว่าใครอยากจ้างไปร้องเพลงก็รับเหมือนเดิมค่ะใช่รับทุกงานจ้าง
เออ เออ
ทั่วราชอาณาจักร
ได้หมด รับงานทุกประเภท
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
อ่ะอินเสิร์ตกันนะลูกนะ
ค่ะ